กัดครับกัดครับไปแล้วครับไปแล้วครับ กัดครับกัดครับกัดครับมาแล้วครับ โอ้ย กัดข้างหน้านี่ครับ มีขยับมีขยับ มีขยับมีขยับ มีขยับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ปล่อยเว้ย เชี่ยปล่อย เชี่ยกัดข้างหน้าเอง กัดข้างหน้านี่ครับ มันปล่อยมันปล่อย เฮ้ยกัดทีเดียวเลย เข้าไปในแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ อยู่ไหมอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ไหมอยู่ครับนี่มาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ ฮ่าฮ่าเท็กซัสเท็กซัส เมื่อกี้มันกัดแล้วมันปล่อยครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ เนี่ยกัดข้างหน้านี่ครับ ใจเย็นๆครับเล่นเท็กซัสนะครับ ต้องใจเย็นๆ เนี่ยครับปลาไม่ระแวงครับกัดทุกวันแล้วครับ กัดทุกวันทุกไม้แล้วครับ นี่นะครับรอสักครู่ รอสักครู่ เดี๋ยว สายสวยแล้วครับ สัตว์นี่ครับสภาพหมายก็เป็นอย่างนี้ครับน้ำตื้นนิดเดียวครับปลาช่อนนี่ตายน้ำตื้นนะครับ ผมลากมาเนี่ยมันกัดอยู่หน้าครับ กัดเมื่อกี้กัดไปทีแรกมันปล่อย มันอาจจะระแวง เราก็เล่น ขยับปลายคันนะครับ เล่น action ปลายคันให้มันดีๆเลย เนี่ยมีตัวเป็นโดนครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ สวัสดีครับมาแล้วครับแต้มแรกครับเช้าๆครับเท็กซัส เนี่ยตีเท็กซัสปลาไม่ระแวงครับต้องใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับเนี่ยครับได้แต้มครับ หนอนยางครับเท็กซัส ถ้าเราสังเกตหมายดีนะครับเข้าหมายถูกเนี่ยมีตัวเป็นโดนครับ แค่นี้ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ กันแล้วครับกันแล้วครับกันแล้วครับ กันแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับย้อนครับย้อนครับย้อนครับโอ้โหกระโดด โอ้ย มันย้อนกลับครับโดดไปนู่นเลย โอ้ยพลาดตัวแล้วครับ มันอมครับมันอมแล้วมัน ผมต้องรีบวัดครับมันไอ้นี่ครับ อุปสรรคมันเยอะครับ ถ้าปล่อยนานนี่ก็ พันตองล่าครับ ครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ เมื่อกี้หลุดไปรอบแล้วครับหลุดไปรอบหนึ่งก็ ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ผมตีไป กล้องมันตัดอีกแล้วครับ ผมยืนอยู่กลางแดดนะครับมันร้อนพออุณหภูมิมันขึ้นก็ มันก็ตัดไปครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับโอ้ยหลุดเดี๋ยวก่อน เต็มเต็มครับเต็มเต็มไม่มีหลุดครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับ เดี๋ยวสภาพหมายก็เป็นอย่างนี้ครับ หมายโล่งๆเนี่ยครับโอ้โหแนวตะคัดยาวไปนู่นเลยครับ เนี่ยครับมันลงตะคัดลงอะไรกันเนี่ย ตีก็ ระวังระวังหน่อยนะครับตะคัดเยอะครับแถวนี้ มาแล้วครับแต้มที่สองครับโอ้ยอ้วนตึ๊บเลยครับ ครับพยายามทึกภาพครับ ครับแต้มที่สองมาแล้วครับ แต้มที่สองครับโอ้ไซส์สวยแล้วครับใหญ่กว่าแต้มแรกครับ ใหญ่กว่าแต้มแรกหน่อยครับประมาณครึ่งโลกว่าครับ7-8 ขีดได้ครับ เท็กซัสครับ หอนยางครับใจเย็นครับเล่นเท็กซัส ต้องใจเย็นครับหมายแถวนี้ต้องเท็กซัสอย่างเดียวเลยครับ เหยื่อผิวน้ำนี่ก็ กัดอาจจะยากหน่อยนะครับ แต้มที่สองครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ โอ้ยอด โอ้โห ขึ้นนู่นเนี้ย ลมมันเข้า ลมมัน นะ กัดครับกัดครับไปแล้วครับไปแล้วครับ กัดครับกัดครับกัดครับมาแล้วครับ โอ้ย กัดข้างหน้านี่ครับ โหสายสวยแล้วครับ กัดข้างหน้านี้เองครับโอ้โห กัดทีเผลอครับ มาแล้วครับแต้มที่3ครับ โอ้โหกัดข้างหน้าเลยครับ ไม่คิดว่ามันจะมีตัวกัดครับเพราะว่า ตอนนี้ลมมันเข้าแล้วครับ ลมมันเข้าแล้วตีลำบากแล้วครับผมก็ ลองสุ่มเข้ามาตีนะครับ ตีสักไม้สองไม้เนี่ยครับกัดข้างหน้าเลยครับโอ้ฟุกจริงๆครับ แต้มสวยแล้วครับ สวัสดีครับมาแล้วครับแต้มที่3ครับโอ้สายสวยเลยครับ ไม่คิดว่าจะได้นะครับเข้ามาสุ่มๆครับ ช่วงนี้ลมมันเข้าแล้วครับลมเข้าแล้วแดดค่อนข้างจะร้อนเลยครับ ก็เล่นเท็กซัส ตีปลอมนี่ต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆมากๆเลยครับ งั้นไม่ได้ตัวแน่ครับถ้าตี เข้าไปตีเข้าไปนี่ไม่ได้ตัวแน่ครับต้อง ตื้อครับหมายแถวนี้ต้องตื้อ ต้องนานครับกว่าจะได้ตัว สายสวยแล้วครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับโอ้โหอากาศค่อนข้างจะร้อนครับ ช่วงสายแล้วครับประมาณเที่ยงได้แล้วมั้งเนี่ย นี่ครับครับบันทึกภาพครับ